สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ นุชเอากล้วยไม้ดินนะคะ มาให้ชม ก็จะเป็นโทนสีม่วงเหลืองชมพูนะคะ สีนี้สวยมากเลย ตอนนี้ก็จะมีสีนี้ให้ชมนะคะ แล้วมีอีกสีก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าสีเหลืองน้องยังไม่บานนะคะ กล้วยไม้ดินสวยๆเลย 1 ปีก็จะมีให้ชมอยู่ที่ 3 ครั้งนะคะ น้องจะออกดอกให้ชมอยู่ที่ 3 ครั้งนะคะ กระถางนี้ 300ส่งฟรีค่ะ ก็เยอะเลย เยอะเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถโทรหานุชได้เลยนะคะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ กล้วยไม้ดินสวยๆนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ